สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หอศิลป์กรุงเทพกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานเปิดนิทรรศการของเป็ดนะครับ ซึ่งจะจัดที่หอศิลป์กรุงเทพ ภายในตอนเย็นนี้แหละ เราก็อยู่กับมิ้น เย่
เย้
อยู่กับน้ำ เย่
เย่
เอ้แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษคือน้องบุญรอด ซึ่งเป็นแฟนรายการ
ชื่อชื่อภูครับ ชื่อภู
อ๋อชื่อภู
น้องภู
ก็ตามมาดูด้วย ก่อนอื่นต้องถามความรู้สึกของรองชนะเลิศก่อน
โอ้
ว่าหลังจากชนะไปแล้ว เกิดอะไรกับชีวิตบ้าง
เป็นสิ่งที่อยากตอบมาก ใจแห้งมากค่ะ
ทำอะไรบ้าง แฟนๆแม่งหายไปไหนอุ้ยพูดไม่สุภาพหายไปไหนครับ
ก็ ไปปฏิบัติธรรม
อะไรนะ
ปฏิบัติธรรมมา
อ้าว ไปที่ไหนมาเอ่ย
ไปวัดป่า
อ๋อ
อะไรวะ
สาธุ สาธุ
วัดป่าเจริญราษฎร์
อ่า แล้วน้องน้องบุญรอดนี่ น้องภู
ครับ
น้องภูรู้สึกยังไงที่มาวันนี้ นึกยังไงถึงมานี่
ก็วาสนามันพามาครับ
อ๋อ โอเค แล้วรู้สึกยังไง
โชคชะตามันลิขิต
รู้สึกยังไงกับรายการต้นศิลปะบ้าง
เออมันมีประโยชน์ดีครับ เปิดหูเปิดตา
ชอบตอนไหนมากที่สุด
ชอบเราชอบทุกตอนครับ
แล้วชอบปกติชอบงานของใคร
ชอบงานพี่มิ้นครับ
อ่าทำ
นี่ นี่ นี่หน้าหมาเนี่ย
ทำไมถึงชอบงานพี่มิ้น
จ้างมาเลยเนี่ย
แล้วก็งานก็ชอบของทุกคนครับ
อ่า
พี่ของพี่หนุ่มชอบเรือ
อ่า
ป๋าชอบอะไร
ของป๋าชอบมาแปลกๆทุกครั้งครับ
<laughs>
ป๋าจะดีใจใช่ไหม
มีลุ้นมีลุ้นตลอด
มีลุ้นว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรแบบนี้
เน้นเน้นความเหี้ยเป็นหลักงานของเรา
มันขนาดนั้น แล้วของพี่น้ำชอบรูปไหนไหม
ของพี่น้ำชอบใบไม้ที่ว่า
อ่า
ที่รกๆใช่ไหม
ค้นพบโดยบังเอิญ
อ๋อ ป่าเข้าป่า
อ่า อ่า มีแฟนรายการหลายหลายๆคนถามว่าหลังจากที่รายการจบไปแล้ว
ดูเหมือนแบบเหมือนสัมภาษณ์อ่ะ
<laughs>
ป๋าเป็นพิธีกรเอง
ก็เรื่อยๆอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากมาย
ใจแห้ง
แต่ในจอทีวีพี่เห็นความ
ใจแห้ง
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
จริง พี่น้ำ
ก็
ในจอ
รวบรวมงาน
ตัวจริงขาว
ให้ป๋าแล้วก็
อ่า
เหมือนดารา
เนี่ย
จะมีโอกาสก็
ดาราดารา ตัวจริงขาว
อยากจะจะ
ในทีวีมันหลอก
เอางานไปแข่ง
งานไม่แข่ง
เขาบ้าง
โทมด้วย
ตอนนี้แข่งอะไรอยู่
เนี่ยปูถ้าปูไปไปถ้าปูออกไม่มืดแบบหายไปกับบรรยากาศเลย
ยังไม่รู้เลยมีเยอะเลยไม่กล้าไม่กล้าแข่ง
<laughs> ไม่แข่ง
แต่เสื้อสีขาว
กลัว กลัว
กลัวกลัวหมดเลย
รอปีหน้า
กลัวขายหน้า
กลัวขายหน้าค่ะ
<laughs> อ่าแล้วมิ้นมิ้นทำอะไรอยู่มีผลงานทำอะไรไหม
<laughs> มันกำลังจะทำงานประกวด
ประกวดอะไรครับ
จะประกวดวันในหลวง
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่ได้ทำ
เออดีจ้ะ
<laughs> เจริญ
ได้ข่าวว่าสองคนนี้เพิ่งเรียนจบไป
ยัง
ยัง
เหลืออีกปีหนึ่ง
อ้าว เหลืออีกปีหนึ่งอ๋อโอเค
อยากเหมือนกันเนี่ย <laughs> อยากรีบเรียนจบแล้ว
ไม่น่ารักนะ
สาธุอวยพรนะป่า
กำลังทำทีสิทธ์ปะ
อวยพรนะป่า
กำลัง กำลัง
เรียนเรียนใกล้จบอวยพรด้วย
ไว้พร ขอให้ทีสิทธ์ผ่านเร็วๆ
ขอให้ป๋าสอนภาษาอังกฤษน้องจะได้ผ่าน
โอ้โหได้ง่ายมากหาแฟนฝรั่ง
ไปนู่น
ก็เดี๋ยวต่อไปก่อนที่เราจะมา ดูงานของเป็ดกันเราก็จะขึ้นไปดูหอศิลป์ข้างบนกันนะครับว่ามีงานอะไรกันบ้าง ติดตามกันดู ระหว่างที่ต้นมาสายมากนัดกันบ่ายโมงขณะนี้เวลา
ยังไม่ออกจากบ้านค่ะ
ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วยังไม่ออกจากบ้าน
สำอางค่ะ สำอางค่ะกลัวผิวเสียค่ะ
เห็นพอกโคลนอย่างนี้คือปกติพอกหน้าที่บ้าน
จริงเขาสำอางมาก
จริงครับสองอาอาพูดถึง
สำอางมากพี่ต้นบอก
พูดถึงต้น
กลัวเป็นสิวกลัวดำ
อ่า
พี่จะมาสักหกโมงเย็นเขาบอกงี้
อ่า
กลัวดำ สำอางอ่ะคนเนี้ย
นัดแนะไว้ดิบดีนี่มาตอนเย็นแล้วกันนะกลัวดำ
อ่า
ไปขึ้นไปดูกัน
โอเคป่ะขึ้นไปดู
ตามฝรั่ง
อ่า